บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส
กลับเข้าสู่เบรกสองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้เวลา
ในวันนี้ ที่เธอเศร้า
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
มีความเหงา
หน้าจอช่องทีสปอร์ตชาแนลการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับส่งเสริมให้ประชาชนครับเล่นกีฬาทุกหมวดหมู่ครับเพื่อสุขภาพความเป็นเลิศและอาชีพนะครับอยู่ตรงนี้กับทีมงานของเรานะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นวัฒนธรรมเป็นการท่องเที่ยวนะครับการให้โอกาสคนในสังคมความเท่าเทียมกันความเสมอภาคนะครับวันก่อนครับเราไปที่จังหวัดน่านนะครับก็ไปแวะเวียนไปเจอเจอพี่น้องกลุ่มผู้พิการหลายกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นนักเรียนที่เข้ามาฝึกอบรมในการฝึกนะครับทำขนมเบเกอรี่นะครับไปติดตามแบบสกู๊ปยาวๆนะครับดังนั้นพี่เชาขออนุญาตล่ำลาในเบรกสองเลยนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชา
ในหัวใจ น้ำตา เคยไหล แต่หัวใจ ต้องไป
เย้ เช้าวันใหม่วันที่สดใสกับที่นี่จังหวัดน่าน เมืองแห่งความสวยงามทั้งวัฒนธรรมสถานที่เที่ยวและการเรียนรู้ สมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านศูนย์ฝึกแห่งการเรียนรู้ทุกๆเช้าจะรับผู้ฝึกเข้าสู่ประตูโครงการฝึกงานมาตรา สามสิบห้า หลักสูตรการทำเบเกอรี่ หกร้อย ชั่วโมง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโลตัส และสมาคมคนพิการภาคตะวันออก พิมพ์ใจแก้วอีนังหญิงสาวผู้พิการทางการเคลื่อนไหววัย ห้าสิบหก ปีอดีตครู เธอตั้งใจมุ่งมั่นในการฝึกหลักสูตรการทำเบเกอรี่
ดิฉันนางสาวพิมพ์ใจแก้วอีนังเป็นคนพื้นที่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะดิฉันเป็นผู้พิการประเภทสามทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะดิฉันเข้ามาในสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านโดยการแนะนำของ คุณศิริลักษณ์ธุรกิจเสรีซึ่งท่านเป็นประธานสมาคมคนพิการทุกประเภทของจังหวัดน่านค่ะ ก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากท่านนะคะแนะนำให้เราเข้ามาแล้วก็ส่งเสริมว่าเราถนัดหรือว่าเราอยากจะเรียนวิชาชีพอะไรซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่เคยรู้มาด้วยซ้ำว่า ในสมาคมคนพิการเขามีงานมีการส่งเสริมอาชีพอะไรนะคะก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากท่านประธานนะคะคุณศิริลักษณ์ธุรกิจเสรีค่ะ ซึ่งดิฉันก่อนหน้านี้ดิฉันก็ประกอบอาชีพเป็นครูรับจ้างค่ะจบปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏนะคะ แล้วก็โดยพื้นฐานของครอบครัวดิฉันก็ประกอบอาชีพค้าขายอยู่แล้วนะคะเราเข้ามาเรียนในจุดนี้เราก็ได้รับความรู้จากครูนะคะเพื่อที่จะไปต่อยอดกับอาชีพที่เคยมีอยู่นะคะหลังจากที่เราพิการปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานที่เราเคยทำประจำนะคะก็ลาออกก็อยากจะหาอาชีพเสริมค่ะเพราะก่อนหน้าที่เรา จะมาเป็นผู้พิการเราป่วยติดเตียงอันนี้เราก็คิดแล้วว่าเราเป็นภาระให้กับครอบครัวเราก็อยากจะช่วยส่งเสริมครอบครัวให้มีรายได้อย่างน้อยเราก็มีรายได้เพื่อใช้จ่ายในตัวเองนะคะก็จะกลับเอาความรู้ทางด้านเบเกอรี่และก็เทคนิคใหม่ๆที่ได้รับจากคุณครูนะคะ ไปสร้างเสริมและต่อยอดกับวิชาชีพตัวเองค่ะ แล้วในจุดที่เราเข้ามาในสมาคมคนพิการนี้เราก็ได้ ฝึกงานได้รู้จักกับเพื่อน นะคะได้มีเพื่อนหลายรุ่นพอมาจุดนี้มันเหมือนเราได้เพื่อนใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้ก็เป็นความภูมิใจแล้วเราก็ได้เทคนิคใหม่ๆจากครูบาอาจารย์รุ่นน้องที่เขา เรียนหรือว่าได้ความความรู้ดิฉันก็ขอขอบคุณสมาคมคนพิการทุกประเภทของจังหวัดน่านสมาคมคนพิการภาคตะวันออกที่ได้ส่งเสริม และก็แนะนำให้ ผู้พิการ ได้มีความรู้เพิ่มเติมได้มีอาชีพ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะคืออย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นภาระของสังคมมากมายฮะ อย่างน้อยก็มีรายได้เป็นของตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ก็เป็นรายได้สร้างเสริมคนในครอบครัวได้นะคะดังนั้นดิฉันก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะโลตัสสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านและก็สมาคมคนพิการภาคตะวันออกที่ท่านเอื้อเฟื้อให้ความรู้และก็ส่งเสริมทางด้านอาชีพทั้งอุปกรณ์สามารถให้คนพิการอย่างน้อยในหนึ่งวัน เราก็ไม่ได้ใช้เวลา ให้มันว่างเปล่านะคะสามารถสร้างเสริมอาชีพได้ก็ขอขอบพระคุณณจุดนี้ค่ะ ดิฉัน หวังว่าจบจากนี้ไปก็คงจะนำไปทำอาชีพเสริมได้ แล้วก็จะไปเผยแพร่ให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือคนในครอบครัวของเราได้มีอาชีพเสริมขึ้นมานะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การเอื้อเฟื้อและอุปการะคนพิการนะคะดิฉันก็จะนำความรู้ที่ได้ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
สุธีชาสงครามอายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้ดูแลคนพิการที่บ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอมีอาชีพค้าขาย ก็หวังใจว่าการเรียนหลักสูตรทำเบเกอรี่จะไปสร้างอาชีพเพื่ออนาคตของตนเองและครอบครัว
ก่อนที่ฉันจะมาเรียนฝึกวิชาเบเกอรี่ที่นี่นะคะ ดิฉันทำอาชีพค้าขายค่ะ ที่บ้านขายประเภทของชำหรือว่าสิ่งที่อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ได้เข้ามาที่นี่เพราะว่ามีรุ่นพี่ค่ะที่เขาได้จบแล้วก็ประสบความสำเร็จ ที่ได้เรียนได้มาฝึกอาชีพที่ศูนย์สมาคมที่นี่นะคะค่ะพอดีเขาแนะนำมาบอกว่าการที่เราทำอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีและมีประโยชน์ต่อชีวิต เป็นการเสริมสร้างรายได้สร้างอาชีพและสร้างเงินให้กับตัวเราด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าดิฉันจบจากหลักสูตรที่ได้รับจากคุณครูและอาจารย์ที่ดีที่เขาให้ความรู้ไป ดิฉันคิดว่า ก็ต้องเป็นประโยชน์สูงสุดค่ะค่ะดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะขอขอบคุณทางบริษัทโลตัสค่ะที่ให้โอกาสดีๆกับพวกเราค่ะและขอบคุณท่านนายกสมาคมคุณไก่ด้วยนะคะและสมาคมคนพิการภาคตะวันออกค่ะที่คอย support แล้วก็ให้โอกาสดีๆ
หลักสูตรการทำเบเกอรี่ หกร้อย ชั่วโมงตามโครงการฝึกงานมาตรา สามสิบห้า งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หลากหลายผู้คนในพื้นที่เข้ามาเป็นนักเรียน แม้กระทั่งผู้สูงวัยก็สามารถเข้าฝึกอบรมในโครงการนี้ได้
การศึกษาดิฉันจบโรงเรียนประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านเมืองจังดิฉันภูมิใจมาก ที่ได้มาอยู่กับโครงการนี้ทุกคนได้รับโอกาสได้รับความรู้ และได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากโครงการนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ดิฉันชื่นชมชื่นชมมากเลยค่ะเพราะว่าได้อะไรดีๆทั้งนั้นเลยค่ะหนึ่งการเงินมีโอกาส ได้ค่าตอบแทน มีกับข้าวสามมื้อ มื้อเย็นบางทีเราไม่ได้ทานก็ไม่เป็นไร ไปให้ผู้ที่เราดูแลอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะขอขอบคุณนะคะโลตัสและสมาคมพิการทุกประเภทของจังหวัดน่านคือท่านนายกไก่หรือคุณสิริรักษ์ธุรกิจเสรีค่ะและสมาคมคนพิการภาคตะวันออกคือท่านณรงค์ไปวันเสาร์ค่ะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสนี้กับพวกดิฉัน ค่ะทุกคนภาคภูมิใจในโครงการนี้มากค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกดิฉันทั้งกลุ่มสมาชิกทุกคนคงจะได้รับโอกาสดีๆค่ะเช่นนี้อีก ต่อไปค่ะ สำหรับคุณครู ค่ะคุณครูทุกคน ให้ความเป็นกันเอง ค่ะและ รัก นักเรียนนักเรียนก็รักครูค่ะถึงครูจะอายุมากแต่ก็รักครูค่ะเวลาเหลือจากเบเกอรี่คุณครูก็ เสริม ขนมไทยบ้างหรือ อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคือได้ทุกวันค่ะถ้าอบเบเกอรี่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะก็เสริมขนมไทยบ้างอะไรอย่างอื่นให้ทุกวันค่ะสิ่งนี้ เป็นอะไรที่ ขอบคุณมากๆที่ให้ โอกาสนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับโอกาสนี้ เป็นครั้งต่อไปค่ะ
กิริยานอบน้อมแม้อายุผู้ฝึกงานจะมากกว่าผู้สอน การฝึกงานมีความจำเป็นต้องมีผู้รู้ผู้ชำนาญคอยแนะนำขั้นตอน รายละเอียดของหลักสูตร
หลักสูตรเบเกอรี่เบื้องต้นและเบเกอรี่เพื่อการจำหน่ายตั้งแต่การทำคุกกี้ขนมปังเค้กพายครัวซองเริ่มจากการทำวัตถุดิบที่ง่าย ไปวัตถุดิบที่ยากและจากนั้น <coughs> ได้มีการสอนให้นักเรียน จัดจำหน่ายสินค้า เพื่อให้นักเรียนมีรายได้เสริมในการ หารายได้ระหว่างเรียน และ กระผมมีความ ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะมาสอนขอขอบคุณบริษัทโลตัสและสมาคมคนพิการภาคตะวันออกและขอบคุณนายกสมาคมคุณไก่ที่ได้มีความอนุเคราะห์สถานที่และมีการจัดหาโครงการที่ดีในครั้งนี้ครับกระผมขอขอบคุณครับ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส
ดิฉันนางสาวบุญทลีงานขันท้าค่ะ เป็นคนจังหวัดน่านค่ะ เป็นผู้ดูแลคนพิการนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของดิฉันเองค่ะ เรียนจบม หก ค่ะ ทำอาชีพค้าขายมาก่อน มาฝึกงานที่นี่โดย การชักชวนของคุณศิริลักษณ์ ธุรกิจเสรีค่ะ ฝึกฝึกงานที่นี่ได้ความรู้ก็คือ สามารถที่จะมีความรู้ในเรื่องของเบเกอรี่และสามารถทำได้ คุณครูมีความรู้ความสามารถดีค่ะ ฝึกสอนและเข้าใจได้ง่ายค่ะ จบไปแล้วจะนำความรู้ด้านเบเกอรี่นะคะ ไปประกอบอาชีพค่ะ ขอขอบคุณสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่าน และสมาคมคนพิการภาคตะวันออกค่ะ ที่ได้ นำโครงการดีๆ แบบนี้มาให้นะคะ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ